สนามมวยรังสิตวันนี้ศึกมวยมันสนั่นเมืองบวกพอหลักบุญนะฮะแม่วันนี้ก็จัดไว้สิบคู่นะเอาวานมวยไทยพันไปก็สิบคู่วันนี้มวยมันสนั่นเมืองก็สิบคู่มาใครตัวนี้ไอ้เจ้ากล้องทัพกล้องทัพนะรอสักครู่นะครับ บรรยากาศหน้าตาชั่งครับวันนี้
สิบสองจุดห้าผ่าน
สิงห์บารมีนกยีนลาดกระบังผ่านเรียบร้อยวันนี้เจอกับเดโชครับ
ไปช่องเก่งเลย
มานี่กอดิศักดิ์มาแล้วมาไกลครับ
อ่ะขึ้นเลยครับมา
ทอด
อันนี้เท่าไหร่โอ้ขายแล้วอันนี้
สามเจ็ด
ดีนะขอพี่ ดูเรา
จุลธานเล็กชั่งน้ำหนัก
ชนทานเล็ก สามสิบเจ็ดกิโล
สามสิบเจ็ดกิโลผ่าน
ไป
หมอตัวยัง
มากันหมด
มานี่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 
อินซีเล็ก
มาอินซีเล็ก
คู่ที่สามครับอินซีเล็กร้อยยี่สิบเจ็ด เจอกับ เอฟ วัน ครับ เอฟ วัน มาแล้วครับ
ร้อยยี่สิบเจ็ดผ่าน
ครับ เจ้าพายุครับ
ร้อยแปดผ่าน
เจอมังกรหยกวันนี้ โอ้เจอนะเปรกหนังจีนเลยนะวะ มังกรหยก
มา
ซุปเปอร์บอลเจอกันโดโด้
สี่สิบอ่ะ
สี่สิบผ่าน
สี่สิบผ่านวันนี้ครับ ผ่านแล้วลง
มาหลามมา
ฉลามขาววะ
หลามขาว
ฉลาม
ขีดแล้วมันจะร้องอักเลย
ฉลามขาวคู่ที่สอง
วัน
นี้เจอกับเด่นชัยครับร้อยยี่สิบเอ็ดครับคู่ที่สอง
ขาวชั่งน้ำหนัก
ทูฟอยูนะ
ร้อยยี่สิบเอ็ดผ่าน
ผ่านเรียบร้อยครับ
ปล่อย
มาเลยครับมาเลย บรรยากาศน่าจะช่างก็ประมาณนี้นะครับ
โอ้ครับ
เวครับเจ้าเชนครับปอพงสว่างครับ
ร้อยยี่สิบหกจุดสี่ลดหนึ่งจุดสี่
รถหนึ่งจุดสี่ก็เจ้าเชน เดโชครับ คู่ที่แปด สี่เอ็ดครึ่งเจอกับสี่สองครึ่งเจอสิงห์บารมี
สี่สิบเอ็ดจุดหกลดจุดหนึ่ง
จุดหนึ่ง
หน้าเลยก็ได้
ผ่าน
มาเรียบร้อยเอา แม่ถอดเกงผ่านเลย นี่พี่ชายมันพามานี่พี่ชายมันพามา <laughs> น้อยครับคู่นี้คู่เอกช่วงสองครับ
สิงห์น้อยชั่งน้ำหนัก
เจอกับก้องทัพ ร้อยสาม
ร้อยสามจุดหกลดจุดหก
รถ รถจุดหกทับเจอกับสิงห์น้อยครับนี่ นี่สิงห์น้อยอยู่นี่ครับนี่ครับอันนี้ก้องทัพครับร้อยสามครับ
โอ้โหมาตึงไว้
ไหม
เออคิดไม่เอาคิดไม่เอา
ร้อยร้อยสี่ร้อยสี่จุด
ถอดกันไหนดิถอดเลย
กองทัพ
กองทัพชั่งน้ำหนัก
จากทิศบางรักร้อยสาม
ร้อยสี่จุดสาม
สี่จุดสาม
หนึ่งจุดสาม
ครับ ห้าครับมังกรหยกครับร้อยแปดครับเจอกับเจ้าพายุ
ต่อต่อเจ็ดแปดหนึ่งแม่งโดนหมัดไปยกไอ้เวร
ร้อยเก้าจุดสี่ลดหนึ่งจุดสี่
ไป
ลดหนึ่งจุดสี่ครับ
รถหนึ่งจุดสี่
คู่สาม
เอฟวันชั่งน้ำหนัก
มา
ร้อยยี่สิบเจ็ดวันนี้ก็เจอกับอินซีเหล็กนะอินซีเหล็กครับ
อย่างเดียวม้วนเดียวจบเลยเว้ย ขึ้นเลยลูก
เพชรแสงทองนะ คู่สามนี้นี่ เอฟ วัน ครับเอา ร้อยยี่สิบเจ็ดไปไง
ผ่าน
ร้อยเจ็ด
มาแล้วร้อยเจ็ดผ่านเลย
ผ่านเฉลยครับ น้ำหนักล่าสุดตอนนี้ครับประมาณสักหกโมงครึ่งนะครับวันนี้ก็ ที่เวทีมวยรังสิตนะฮะ ตอนนี้กำลังถ่ายละครอยู่นะเย็นนี้มวยจบก็ถ่ายละครต่อเมื่อคืนนี้ก็ถ่ายละครไปรอบแล้ว มวยมันสนั่นเมืองครับอังคารที่ยี่สิบมกราคมหกสิบเก้าครับ วันนี้ก็เปิดหัวไปด้วยเจ้าจอมโหดร้อยหนึ่งครับจอมโหดนี่ก็อตชี่อ่าก็อตชี่มวยมวยชอบนี่นะ ร้อยหนึ่งมาตามพิกัดเขาเจอกล้องนำชัยวอวันนิมิตก็มาตามพิกัดเช่นกัน ส่วนคู่ที่สองนี่เป็นเด่นชัยครับสอสุจิมาวิทนะมาวิทครับร้อยยี่สิบเอ็ด ผ่านชันเลยเจอกับฉลามขาวครับฉลามขาวสามารถพยัคฆ์อรุณยิม แหม่ตัวนี้ก็สูงยาวเหลือเกินนะ ผ่านเรียบร้อยคู่รองก็เป็นอินซีเล็กครับอินซีเล็กนี่เพชรแสงทองครับร้อยยี่สิบเจ็ดมาตามพิกัดส่วนเจ้า เอฟ วัน ครับ เอฟ วัน ปอเพชรมวยไทย ก็มาขายไปนิดนึงมา หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดแปด ครับ แล้วก็คู่เอกนำรายการครับวันนี้ครับแม่เอาจอมเก๋ากึกมาเลยครับยกมรกตปาโดอยุธยาหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดแปด เกินจุดแปดส่วนเชนครับเชนปอพองสว่างครับวันนี้ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสี่ ลด หนึ่งจุดสี่ ยังไม่ผ่านนี่คือสี่คู่แรกสำหรับทางช่อง ทู ฟอร์ ยู นะครับ แอปพลายทีวีก็หน่อยคู่ห้าครับเจ้าพายุครับเจ้าพายุลูกเจ้าแม่ใส่ทองหนึ่งร้อยแปดปอนด์เข้ามาตามพิกัดส่วนในเจ้ามังกรหยกก็มา หนึ่งร้อยเก้าจุดสี่ ลด หนึ่งจุดสี่ ยังไม่ผ่านมังกรหยกทาวอินทาวยิมนะฮะ แล้วก็คู่หกครับมาร์กี้ครับนี่มาร์กี้สิทธิ์วัชรชัยครับ สี่สิบกิโลมาตามพิกัดส่วนซุปเปอร์บอลครับซุปเปอร์บอล ซุปเปอร์บอลอัศวิน เอ่ออัศวินวิชัยครับนี่ก็มาสี่สิบโล ส่วนคู่เจ็ดก็ซุปเปอร์บอยครับนี่ซุปเปอร์บอยมวยหูทวีศักดิ์เล็กก็สามสิบเจ็ดกิโลมาพอดีส่วนโดโด้นี่ก็เกินอยู่สักปอนด์หนึ่ง วิ่งอยู่นะฮะโดโด้นี่ยังวิ่งอยู่นะฮะยังไม่เข้ามาชั่ง ส่วนคู่แปด
ไม่มี
เดโชครับ
ภาคตัวตึง
เดโชสิบเอ็ดครึ่งครับเดโชวันนี้สีเสื้อเนี่ยอ้าวหนุ่ยสิวเมืองครับ
โทรมาเนี่ย
ก็มาสี่เอ็ดครึ่งพอดี วันนี้ก็เจอกับสิงห์บารมีครับสิงห์บารมีก็มาสี่สองครึ่งพอดีครับนะฮะ สิงห์บารมีนกยินลาดกระบัง แล้วก็คู่ที่เก้าก็ชนละทานเล็กครับชนละทานเล็กไฟเตอร์มวยไทยสามสิบเจ็ดกิโล เขาเจอกับเพชรสองภาคครับ เพชรสองภาคเปิ้ลนครก็มา สามสิบเจ็ดจุดแปด ลดจุดแปดนะฮะ
โอ้ยอยู่ไปอยู่กัน
ส่วนคู่เอกช่วงสองก็เป็นกล้องทัพครับร้อยสามปอนด์กล้องทัพดาบทิพย์บางรัก หรือเจ้าเบกกันร้อยสี่จุดสามลดหนึ่งจุดสามยังไม่ผ่าน
มันจะขาดมันจะขาด
สิงห์น้อยครับนี่สิงห์น้อยสิทธิ์
ขึ้นเลยขาดขึ้นเลย
อ่าประภัย อ่าร้อยสามจุดหก
ทางกิ้งนี่
ลดจุดหกยังไม่ผ่าน
เอาขึ้นไป
อันนี้ใครโดโด้เหรอ
โดโด
อ่าครับ
ช่างนุ่นสีสุเอ้แล้วอะไรนะช่างนุ่นสีเกตนะ
อันนี้เจ็ด
โดโด้
โอ้เยี่ยม
ผ่าน
อ่าครับ
สามสิบหกจุด
ทางนู้นศรีสะเกษนะฮะศรีสะเกษนะ เออ ผ่านเรียบร้อยครับ
ให้ดูคู่หรือเปล่า
น้ำหนักครับน้ำหนักทั้งมวลผ่านแล้วเอามวยรับมวยชอบผมให้คู่ที่สามนะระหว่างอีซีเหล็กกับ
รับไหน เอาเหรอ
เอฟ วัน นะนี่อีซีเหล็กเนี่ยเพื่อเดินเปิดเกม
ตัวใหญ่แล้วอยู่ไอ้เบนซ์เลย
เอฟ วัน นี่ก็ฝีมือครบเครื่อง
อยู่ไอ้เบนซ์ตัวใหญ่แล้ว
ผมจะชอบที่ เอฟ วัน
ได้ได้
ส่วนคู่เอกในรายการหยกมรกตก็เจ้าเชน
ไปสมุย
ซื้อสภาพร่างกายนะ หยกมรกตนี่ก็
ไปสมุย
ชกช่วงนี้ร่างกายไม่ค่อยดีเจ้าเชนนี่สภาพร่างกายน่าจะดีกว่าออกที่เจ้าเชนนะฮะแล้วก็คู่คู่ที่สิบนี่ยังออกไปที่สิงสิงห์น้อยครับ
มาหมดแล้วเออ
ใครใครตัวตึง
ลูกหนักลูกแรงดีมากเจอกล้องทัพครับ
มันไม่มันไม่ใครตัวตึง
นี่ไงกล้องทับกล้องทับกับเป็นสองห้า
ออกไปที่สิงห์น้อยครับ วันนี้สองตัวช่องทูโฟยูก็ออกไป
ต้องไปดูเขา
เอฟวัน
เออต้องไปดูมันมันไม่มีปัญหาหรอก
กับเจ้าเชนนะ นี่คือน้ำหนักล่าสุดเช้านี้จากเวทีมวยรังสิตอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
อีกแล้วไม่ต้องรับ
ไอ้
เดี๋ยวอังคารหน้าไว้เจอใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่เวทีมวยราชดำเนินศึก
มังกรผมไม่ต้องทำ
มวยไทยพลังใหม่พรุ่งนี้อ่ะไม่มีนักมวยแล้วครับไปก่อนนี้สวัสดีครับ